แค่นั้นแหละ
อันนี้ตอบแบบมีความรู้นะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะถ้ามึงจะเครียดก็แล้วแต่มึงอ่าพอมึงพูดใส่กูมึงก็ไม่กลัวกูเครียดเลยนะเออไอ้ขี้ตุ่มปากเออ
อืม ติดต่อ
อืม อะไรอีก
เมียก็ขี้เหร่
อ่าเมียขี้เหร่เขาไม่หนักหัวพ่อมึงอะ <laughs> เมียกูขี้เหร่
บักเตก็ขาเต
อันนั้นกูยอมรับเพราะว่ามึงตั้งให้ <laughs> ก็ถือว่ากูตอบสนองมึงแล้วกัน
อืม
เออ
บักตาด
อ่าต่างก็ธรรมดาอันนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นมากับพ่อกับแม่กูนะ อันนี้กูมาเป็นเองอันนี้มันเป็นเวรกรรมของกู กูมาอายุประมาณสักสามสี่ขวบเท่าลูกกูนี่แหละนะบอกไทยได้พี่น้องมาอันนี้ขอขอโทษผู้อัน เอฟ ซี ธรรมดาที่น่ารักก็เลยคอยบอกให้บอกพวกตัวยงอันนี้ขอจะบอกให้พี่น้องฟังว่าแพ้เป็นคอยเน่บ่ได้ตื่นเช้ามาก็ตั้งกล้องด่า เอฟ ซี ด่าคนทั่วโลก ให้สัตว์กูอยากบอกมึงฟังซื้อเลยว่ากูไปด่าคนทั่วโลกที่ไหนมึงฟังดีๆกูก็บอกตลอดว่ากูไม่ได้พูดภาพรวม
มึงใส่ร้าย
มึงใส่ร้ายมึงอย่ามาแบบแบบอยากใส่ร้ายอยากแบบว่ามึงฉลาดกว่ากูนะเอาง่ายๆมึงอยากทำให้คนเกลียดกูมึงอยากทำให้สังคมหรือว่าเจ้าหน้าที่มองกูในแง่ไม่ไม่ดี
อย่า อืม
กูก็บอกน้ำเพลินหมดแล้วทั่วมุกดาหารในเจ้าหน้าที่ก็ได้
โอ้ย
เออเพิ่นรถดีแท้มันอืม
เย็นขนาด เออ
จะมัน
มันมีแต่สู
จะมันสู้ลูกกฎหมายครับจะมันสู้ฉลาดครับ
อืม
สู้ยสบอกคือว่ากูไอ้มนนี่แบบว่าโอ้แบบว่ารู้เรื่องอะไรเป็นเด็กอมมือแบบ คือยังนั่งคือยังเมียกูกูยอมรับอยู่กูเข้าใจอยู่สูมาหลอกมันแต่ละมือน่ะสูเห็นว่ามันน่ะอีมนน่ะมันเยาะขึ้นเนี่ยภาษาบ้านเฮาคือว่าเฮาแท่งคอมเมนต์อันนี้ไปเฮาบอกใส่มันเด้อเวลามันไล่สดเฮามาร่วมกันยักสิบกว่าคนนี่ยี่สิบคนนี่เขาไปพิมพ์ในมันไล่สด
ว่าแต่กูเหยาะขึ้นพวกมึงมาถือกูด่าก็เหยาะขึ้นคือกัน
เออ เนาะ เอออันอันนี้ในด้านของข่อยคิดนะ
ถ้าสู้บ่สู้เหยาะขึ้นพวกมึงมาถือกูด่าก็เหยาะขึ้นคือกัน
เออ เนาะ เอออันอันนี้ในด้านของข่อยคิดนะ
ถ้าสู้บ่สู้เวลากูด่ากลับนะมึงบ่สวนกลับมาดอกอีสัตว์
เออ เออแล้วก็ตีทำทาว่าอ้างว่าสมมติว่านางมนมันไล่สดเนาะสมมติมันไล่สดเรียงนั่นเรียงนี่กตีเอาเรียงอื่นเขามาพิมพ์ถามบัดน่ะตีเขาไปว่ามึงยกตีนใส่คนไทยมึงมนตาสมัยใดนะพวกกันเขาก็ปรับปรุงตัวมาแล้วคงเหมือนนี่กลับมาบอกแต่อันเดิมๆมามึงด่าพ่อล้อเมียคนอื่นมันมึงด่าเมียเขาอีหมออีหมอเองบ่ขึ้นเออ คอยเขาไปทั่วทีบทั่วแดนอืม
อันคลิปเนี้ยก็คลิปได้เงินกินขี้แล้วอันได้เงินแล้วขี้ออกแล้วอยากได้ไปฟ้องเอา
เออ อันนั้นมันตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
เออตั้งหลายปีแล้วก็เก็บมามารีเทิร์น
ตะกี้นะอันตะกี้นะ
เอาอันเอาอันเก่ามาใส่อันใหม่เอาอันใหม่ไปใส่อันเก่าอยู่กลับไปกลับมาอยู่โอ้สันดาน
อืม อืมตัดกลับไปตัดกลับมา คอมคอมเบ้านั่นนางมนเราเคยเบ้าทั้งตาสู้กับลูกอยู่ว่าตอนพิษกันกับผู้ใหญ่ใจดีตั้งแต่อยู่บัวกุ้งกว่าเนาะ
อืมกับกับไผ
เออ แม่ก้าวก็ไผกับลูกจักจนมาผ่านมาจนมา จนเศร้าจนเงียบก็ไม่ได้สู้กับไปเอาคลิปเก่ามาตัดมาเว้า
อืม
อาจักอันเก่าจักอันใหม่สู้เฮ็ดมั่วไปเบิดเพราะว่าอย่างเพราะว่าอยากใส่ร้ายอยากให้คนสร้าง เราสู้ขึ้นว่าเขาสิว่าฮักสู้อะสู้แบบนั้นอันมาห้องอื่นคนอยู่เงี้ยเขากากากาแบบนั้นนะ
หักแล้วคอมเมนต์หาร้อยคอมเมนต์ดีใจไร
โอ้ยก็มีแต่ คนคนหนึ่งกับกีเมลอัน หกสิบอันแล้ว มากากันแล้วแต่คนเหตุผลในของตัวของเขานะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปละลานใครเขาก็พูดในเนื้อหาพื้นที่ใน YouTube ของเขา มีคนมาด่าเขาเขาก็ต้องปกป้องเขา มันเป็นของมนุษยธรรมอยู่แล้วแบบนั้นเขาเรียกยังไงล่ะ เป็นของมนุษย์คนคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนด้วยกัน เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน อยู่บนแผ่นดินผืนเดียวกัน เป็นอย่างเขาว่าหักกันอืมกันว่าหักกันกับยุทธซือจะสร้างความเดือดร้อนให้ซึ่งกันและกัน นี่คือคติธรรมในใจข่อย อืม นี่คือความรู้ที่ข่อยอบรมบ่มนิสัยครูบาอาจารย์สอนมาจำไว้ตลอดว่า
อยู่ บนฟ้า ฉันก็จะเงาไรรำคาญผีเผ็ดได้บัด
เอาโอเคโอเคไปน้อง
เออ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นพอยังไปกันคำใดบ่สุภาพหรือว่าบ่ถืออกถือใจบ่ได้ขอขอโทษขออภัยคือว่าข่อยบ่ได้เว้าภาพรวม
เดี๋ยวนี้ปากซ้ำมาแจ๊ะหน่อยเดี๋ยวเบ้าได้เป็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
อืม ข่อยเว้าเอาเอาชีวิตรอดเด้
เพราะว่าอย่างถูกถูกด่ามามากลงด่าขึ้นบ้างจะเป็นไรเนาะ
เพราะว่าแม่นเขาใหญ่เขาเข้าใจความรู้สึกว่า ในเมื่อซูบอกกูใส่กระโปรงกูก็สิเป็นกระเทยต่อไปเนี่ยกูจะแต่งหน้าเด้อบาดนี่เด้อกูจะแต่งหน้าช่วยซูเบิ่งเลยบาดทีนี้
ทาปากสิ
แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นกระเทยจริงไม่จริงนะก็ลองมาทดลองได้ นัดเลยจะไปรีสอร์ทไหนก็ได้ <laughs> จะว่าผู้หญิงนะผู้ชายไม่เอา เออ จะว่าผู้อนิมอลเห็นจะไปโอเคให้สัตว์กูอยากว่าให้สัตว์กูอยากว่าให้สัตว์กูอยากว่า